สวัสดีครับ การตรวจ
ซ่อม power supply เครื่องช่วย Thales Mark สิบเอ นะครับ ลักษณะ Switching Power Supply ตัวนี้นะครับ เป็น Power Supply ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ เปิดฝาออกมาแล้วก็ คลายน็อตสี่ตัวแล้วก็โยกแผงออกมา ลักษณะแผงวงจรเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น power supply ที่ออกแบบมาค่อนข้าง บึกบึน นะครับ เสียยากหน่อยหนึ่ง อุปกรณ์ต่างๆก็ ค่อนข้างที่จะคัดเกรดดีนะครับ Made in Israel นะ จุดอ่อนแรกนะครับ ที่จะขอแนะนำก็คือสายตรงขั้วลบคอนเดนเซอร์ ฟิลเตอร์ไฟ บวกสามร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับ สายสีเทาๆตรงนี้ ในขณะที่เราโยกแผงเข้าๆออกนะครับ sink ของทรานซิสเตอร์ power output ตัวนี้จะไปดันมัน มันอาจจะหักตรงนี้ได้นะครับขั้วต่อต้องต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับ ลักษณะของ <coughs> เสียงไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ เป็นหวัดอยู่ แผงวงจรมันนะครับ ถ้าเรามอง ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ จะมองเห็นอุปกรณ์ทุกตัวเลยนะครับ การออกแบบก็ง่ายๆ ดูแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับ จะขอไล่อธิบายคร่าวๆนะครับ ไฟ เอ ซี input สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราเนี่ยจะเข้ามาทางด้านล่างด้านหน้านะครับ เรามองไม่เห็นนะครับ มาเข้าแผงตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแผงฟิลเตอร์ Surge Protection อะไรต่างๆ ป้องกัน spike surge ที่เข้ามา absorb ลง ground ไปนะครับ <coughs> การต่อ สายก็จะมี มี line มี neutral แล้วก็มีสายสายดินนะครับ เข้ามาด้วยสายดินจะลงแท่นพอดีนะครับ เสร็จแล้ว neutral กับ line นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ก็จะมาเข้า bridge rectify ไดโอดสี่ตัวนี้นะครับ ที่เรียงๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อ rectify ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ให้เป็นไฟ ดี ซี สามร้อย โวลต์นะครับ ไฟ ดี ซี สามร้อย โวลต์ที่ออกมานี่ก็มา เข้า คอนเดนเซอร์ฟิลเตอร์ตัวบะเอิบบะเอิบนะครับ สีฟ้าเนี่ยตัวนี้ จะกรองให้เป็นไฟ ดี ซี สามร้อย โวลต์น่าจะเป็น สามร้อยแปด โวลต์หรือไงเนี่ย ถ้าที่วัดดูนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ เอส ซี อาร์ ตัวนี้นะครับ เอส ซี อาร์ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น soft start ในขณะที่เราเปิดสวิตช์พัวเข้ามานะครับ ในสภาวะปกติตัวนี้มันเหมือนกับขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันจะ โอห์มมันจะต่ำมันจะกระแทกเข้าไปพังฟิวขาดได้นะครับ ฟิวของระบบนี้รู้สึกว่าจะหกแอมป์นะตัวนี้จะช่วย ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับตอนสตาร์ท ต่อมาพระเอกของเรานะครับก็จะเป็น output เป็นทรานซิสเตอร์ธรรมดานะครับ มีสามขานะ เคสหรือตัวถังมันนี่จะเป็นขา collector นะครับ แล้วก็มีขา base emitter อยู่ด้านล่างโน้นนะครับ บี ยู เอ็กซ์ สี่ สี่ หก บี นะครับเบอร์มันนะ ตัวนี้นะครับ หัวใจสำคัญก็คือ pulse width mod หรือตัวทำ oscillate หรือทำความถี่ทำ switching ให้กับระบบก็คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็น อี ห้า ห้าห้าหก เบอร์มันนะห้าหกมีทั้งหมดสิบหกขานะครับ แล้วก็ต้องจ้องพระเอกเลยตอนนี้ <coughs> นะครับที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีอะไรบ้างเอาคร่าวๆเลยนะ อันนี้ <coughs> อันนี้ พี ที ซี ชนิด positive นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิของ sink ระบายความร้อนทรานซิสเตอร์ output ตัวนี้นะครับปกติโอห์มเขาจะต่ำนะครับ ถ้ายิ่งความร้อนสูงมากโอห์มก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เอาหลักๆก่อนคอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ฟิลเตอร์ไฟบวกยี่สิบแปดโวลต์ตัวนี้ที่ตั้งๆอยู่นี่นะครับนี่ก็เป็น transformer output transformer นะครับด้านล่างจะเป็น output transformer ด้านบนจะเป็น choke filter ดี ซี ยี่สิบแปดโวลต์นะอืมง่ายๆ แล้วก็ คร่าวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Opto Isolate สามตัวนี้เรียงกันอยู่นะครับ Input Output วัดดูง่ายๆพวกนี้จะเสียยากหน่อยนึงนะครับ Input ก็วัดเหมือนกับ เลด แอล อี ดี เราธรรมดานะครับ Output ก็จะเป็น ลักษณะ C กับ E ของทรานซิสเตอร์นะครับ วัดดูมันไม่ขึ้นหรอก นะ <coughs> ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันช็อตแล้ว ต่อมานะครับ อืม เมื่อไฟสามร้อยโวลต์ นะครับเข้ามาเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยไฟที่มาเลี้ยงระบบเราต้องมองถ้านะครับถ้าถ้าจะซ่อมเนี่ยต้องมอง ว่า ไฟ ต่ำๆที่เอามาเลี้ยงกับระบบ control พวกนี้ logic logic control พวกนี้ มันมาจากไหนนะครับต้องตั้งคำถามก่อน เอ่อมันจะมาจากตรงนี้นะครับไฟสามร้อยโวลต์นะครับ ไฟสามร้อยโวลต์ มันจะมาเข้าขาด้านนี้ของ R ตัว ยี่สิบเจ็ด เค ตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆสีขาวๆเราดูง่ายนิดนึงนะครับ เขาก็จะ drop สามร้อยลงมาเหลือทางด้าน อีกด้านหนึ่งก็จะเหลือประมาณเจ็ดสิบสี่นะครับตามที่วัด นะครับ เจ็ดสิบสี่โวลต์ การที่จะเอาไปใช้งานก็จะผ่านพวก Zener ต่างๆที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับหลายๆตัวเนี่ย ลดลงมาลดลงมาตามขั้นตอนเรื่อยๆนะครับเหลืออยู่ประมาณสิบห้าโวลต์ตรงขาบวกของ ซี หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยฮะ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่าเอาสามร้อยมาแล้วก็ drop ลงมานะครับ R ตรงนี้ตัวใหญ่เพราะอะไรเพราะจะต้องรองรับกระแสทั้งหมดที่เอามาจ่ายระบบ Logic Control พวกนี้นะครับให้มันกินพออิ่มพออยู่ได้สบายๆแหละ ข้อเสียก็คือการทำลักษณะนี้นะครับมันจะทำให้ พระเอกก็คือ C filter ไฟแรงต่ำที่จะมาจ่ายให้ระบบเนี่ยทำงานหนักหนักเพราะอะไรพวก ripple ต่างๆที่เข้ามาทางด้าน เอ ซี ทางด้าน อะไรต่างก็ทะลุเข้ามานี่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ อายุการใช้งานเนี่ยมันจะเสียก่อนเขาแหละ นะครับ ทำงานหนักนิดนึง ไฟสิบห้าโวลต์นะครับ เข้ามาตรงขั้วบวก นะครับแล้วก็มี Zener สามจุดเก้า โวลต์ ซี อาร์ หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้จะ drop ลงมา ให้เหลือประมาณสิบโวลต์ สิบนิดๆนะครับเอามาเลี้ยง ไอ ซี พระเอกของเราก็คือ เอ็น อี ห้าห้าหก เข้าที่ขาหนึ่งเหลือประมาณ สิบจุดแปด โวลต์นะครับ <coughs> ส่วนขา output จะเป็นพัน sawtooth ขาสิบห้านะครับ เพื่อที่จะเข้ามาแล้วก็ ออกมาขาสิบห้า ประมาณแปดโวลต์ที่วัดได้นะครับ ก็จะมาเข้าทรานซิสเตอร์ drive พวกนี้สองตัวนี้นะครับมา drive ขา base ทรานซิสเตอร์ output นี้ก็ทำสวิตช์ ที่ transformer ตัวนี้นะครับ ทีนี้ transformer ตัวนี้ลักษณะที่เรามองเห็นนี้นะครับมันจะเป็น full wave และ full wave transformer ก็คือเข้า สองเส้นนะครับไฟสามร้อยเข้าแล้วก็มาจอดที่ collector ตัวนี้ output ก็จะเป็นสามเส้น Full wave สามเส้นนะครับ ก็จะมี center tap แล้วก็มีซ้ายขวานะซ้ายขวาก็มาเข้าไดโอด rectify สองตัวใหญ่ๆนี้นะครับ เพื่อ rectify ให้มัน เป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็มาเข้า choke choke จะอยู่ด้านบนนะครับ ให้มันเรียบขึ้นแล้วก็มาเข้าขั้วบวกของคอนเดนเซอร์ สองพันหนึ่งร้อย ไมโครฟาราด ห้าสิบ โวลต์ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ออก output ไปนะ ส่วนสายดาขาวกับสีน้ำเงินนี้จะเป็น ไฟ ยี่สิบแปด โวลต์ feedback sensor กลับมาเซนเซอร์ นะครับ เซนเซอร์เพื่อที่จะมา control pulse width mod นะครับ ไอ ซี pulse width mod oscillate พระเอกใหญ่ของเราตัวนี้นะครับ อืม ส่วนขาเจ็ดกับขาแปดนะครับ จะเป็น อ่า ซี ที อาร์ ที oscillate ก็คือตัวทำความถี่ให้กับ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือ C ตัวนี้นะครับ ตัวเหลืองๆนี้นะ ตัวนี้ก็ต้องดูด้วยในกรณีที่ขาสิบห้าเนี่ยไม่มีออกเลยเนี่ย ตัวทำความถี่เนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะครับ หลักการก็คร่าวๆมีแค่นี้ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะว่าด้วยจุด ตรวจเช็คต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นพระเอกเลยก็คือ สี่ร้อย ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ ซี หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ Zener สามจุดเก้า ลักษณะเสียที่เจอนะครับ ถ้ามีอาการ ไฟสะอึกนะครับ คำว่าสะอึกก็คือ เราต่อโหลดนะครับ ต่อโหลด เอาหลอดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ หกสิบ วัตต์มาขนานกันนะครับ มันก็จะได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ output นะครับ เปิดขึ้นมาสะอึกอึบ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  หรือเปิดขึ้นมาร้องอีดีดีที่ transformer output นะครับ ลักษณะนี้ C ตัว ซี หนึ่งศูนย์เก้า นี่จะแห้งนะครับ ก็อย่างที่เล่ามานั่นแหละ ก็คือมันทำงานหนักค่อนข้างหนัก เปลี่ยนซะนะครับ อาการร้องอีกอีกหรือว่าสะอึกหรือว่าไฟไม่ออกเนี่ย เปลี่ยนตัว ซี หนึ่งศูนย์เก้า เข้าไปเลยนะครับ ขั้วบวกจะอยู่ด้านใกล้เราเนี่ยนะครับ ขั้วลบจะอยู่ด้านโน้น เปลี่ยนเสร็จก็ต้องเช็ค Zener ตัว ซี อาร์ หนึ่งศูนย์ห้า ด้วยก็คือ สามจุดเก้า เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็มักจะช็อตเหมือนกัน เปลี่ยนปุ๊บหายเลยนะครับ ใช้งานได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเสียสองตัวนี้แหละ นะครับ ตัวอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับงานซ่อมนี่ถ้ารู้จุดมันก็ซ่อมง่ายนะครับซ่อมเหมือนบ้านหม้อนะครับ ชี้บอกว่าตัวนี้เสียอาการนี้จับเปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับ พอเสร็จ test เลยนะครับ การ test ก็ต่อโหลดอย่างที่ว่านะครับเปิดปุ๊บติดฟึบวัดไฟดูได้ยี่สิบแปดไหมนะครับ ไม่ได้ก็ปรับ บน adjust ด้านหน้าเลยนะครับเนี่ยทดสอบเสร็จเรียบร้อย ได้ ยี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็ มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ